วันนี้เราจะมาทำคาราเมลน้ำผึ้งวอลนัทที่หอมอร่อยจากวัตถุดิบเพียง สาม อย่างเท่านั้นค่ะ วัตถุดิบก็จะมีตามนี้เลยนะคะ น้ำผึ้งวอลนัทและเนย ส่วนน้ำตาลใครจะเพิ่มก็ได้ แต่ของเราใช้แค่น้ำผึ้งก็หวานกำลังดีแล้วค่ะ วอลนัทที่เราใช้ก็จะเป็นวอลนัทที่แกะเปลือกแล้วจากทางร้าน Supernut นะคะ เพราะเขาจะสดลูกใหญ่สวยน่าทาน เอาละค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำความสะอาดวอลนัทกันก่อน ล้างให้สะอาดจนพอใจเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็นำไปคั่วด้วยไฟอ่อน ถ้าใครใจร้อนหน่อยก็เร่งเป็นไฟกลางๆก็ได้ค่ะ แต่ระวังหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวหน้าน้องจะไหม้ดำเอาเหมือนที่เราทำ จากนั้นก็ใส่เนยและน้ำผึ้งลงไปเลย เคี่ยวด้วยไฟอ่อนค่อนกลางจนเดือด พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆ สีคาราเมลก็จะเริ่มเข้มขึ้นและหอมไปทั่วครัวเลยค่ะ จากนั้นปิดเตาและพักไว้ให้เย็นสักหน่อย คาราเมลเขาก็จะเริ่มเหนียวและเคลือบวอลนัทของเรา และเราก็จะทำการตากให้เย็นนะคะ ตอนตากก็พยายามให้กระจายกระจายกันหน่อยนะ เพราะเขาจะติดกันเป็นคำใหญ่ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คาราเมลวอลนัทที่หอมอร่อยเอาไว้ทานเล่นแล้วค่ะ ส่วนใครที่ขี้เกียจทำหรือกลัวว่าครัวจะไหม้ก็ทักมาสั่งกับเราทาง inbox ได้เลยนะ